พวกมึงทำให้ชีวิตกูแม่งแบบ
เนี่ยของของขวัญวันเกิด
คืออะไรอ่ะ ไอ้เฮีย ไอ้เด็กเฮีย ไอ้เพื่อนเฮีย กูไม่ กูอาจจะศรัทธาพญานาคแต่กูก็ไม่ได้สนิทกับงูนะเว้ย บอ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 
มาเฮีย
เฮียเสียเวลามันดึก เอฟ ซี เขาจะกลับบ้านนอน ไอ้ไหนเป็นคนคิดวะ อ่ะมึงกูเอาอย่าเพชรมึงลุก ไม่เอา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 ไอ้นุ๊กไม่เอาไม่